สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ มื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียร์เด้อค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้น้ำเชียร์ก็ได้รับสายจากพ่อเดิกเด้อค่ะท่านผู้ชม เดิกแล้วค่ะ พ่อเพิ่นเที่ยสิมาแต่เฮ็ดงาน แล้วก็ได้จะมาเฮ็ดแนวกินกินอีกค่ะท่านผู้ชม ค่ะ แต่ว่าน้ำเชียร์ก็ถ่าพ่อค่ะ ก็คือพ่อนนทบุรีค่ะ สายวิเคราะห์แนวทางตัวเลขนี่ค่ะ ที่เอฟซีเพิ่นอยากให้พ่อเว้า วิเคราะห์แนวทางนี่ ตัวนั้นมันเป็นตาไปประกบกันได้บ่ ตัวนี้เป็นตาไปประกบกันได้บ่ จั่งซี้ค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เอฟซีก็ได้เบิ่งผลงานของพ่อเรื่องวิเคราะห์เลขนี่ ก็ถือว่าใช้ได้เนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เพิ่นก็เว้าไปตามสูตร เว้าไปตามเลขแต้มของพ่อเด้อค่ะ คลิปนี้จะเป็นตัวเลขของน้ำเชียร์ แล้วก็ส่งให้พ่อวิเคราะห์เด้อค่ะท่านผู้ชม งวดว่างหันนี่สิเป็น 0 ขอโทษค่ะท่านผู้ชม งวดว่างหันสิเป็น 2 ค่ะ งวดว่างหันจะเป็น 2 พ่อวิเคราะห์แนวทางให้น้ำเชียร์ก็คือได้มาสี่คู่ ส่วนอีกสองคู่น้ำเชียร์ขอเพิ่นค่ะ กลัวมันพลาดมันหลุดเนาะค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ก็เข้า 8228 ค่ะ งวดนี้น้ำเชียร์ได้มาแล้วก็เลยสิให้พ่อวิเคราะห์ให้ค่ะ เอา ก่อนอื่นจะไปรับชมรับฟังตัวเลขสายของน้ำเชียร์กับให้พ่อนนทบุรีวิเคราะห์ให้ว่า ตัวนี้เป็นตาคู่กับตัวใดค่ะ เป็นตาคือบ่ ขอบคุณแนวทางของพ่อเด้อค่ะ ที่ให้คำปรึกษาค่ะ ไปรับชมรับฟังพ่อกันเลยเด้อค่ะ พ่อสวัสดีค่ะ
จ้า สวัสดีจ้า
กินข้าวไปพ่อ
กินแล้ว กินแล้ว
ค่ะ ฝนตกบ่อยู่ทางพุ้น
โอ้ แดด เดี๋ยวนี้แดด
โอ้ ภาคเหนือเพิ่นคือท่วมคักแท้พ่อ
จังหวะ
ตะเลียโตนเพิ่น ลดไวๆเด้อค่ะ เอาพ่อบาดนี้ คลิปนี้สิเป็นแนวทางที่สายน้ำเชียร์เพิ่นส่งมาแล้ว งวดว่างหันเป็น 2 งวดนี้เพิ่นได้มากะ มานั่งเบิ่งแล้ว ได้ 0 ดิพ่อ
จ้า
คือบ่พ่อบาดนี้ เอา
เดี๋ยวพ่อสิไล่สู่ฟังนะ เลขมันออกติดศูนย์ตลอด
ค่ะ
วันที่ 16 สค
ค่ะ
ปี 39 เลขออก เลขออกได้
ค่ะ
332
332
687
ค่ะ
แต่ว่ามันสับกัน ข้างล่างออก 91 บาดนี้งวดต่อมา งวดต่อมามันมาออก 097
ค่ะ
ข้างล่างออก 91 จำดีๆเด้อ เอฟซีเอ้ย
ค่ะ
เลขตัวประกบมันหันมันมี875
ค่ะ
กับ389 เลข บาดนี้มาปีมาวันที่16สค
ค่ะ
อันนี้ปี โอ้ยผมลืมเขียนปีซะละ
นั่น
เลขออก768
ค่ะ
เลขมาออก768ออกสลับกันกับสุดก่อน
ค่ะ
ข้างล่างออก19คือกัน
19 19
บาทนี้ งวดต่อมาเลขมาออก136ข้างล่างออก02
ปีไหนนี่พ่อ
ไอ้นี่พ่อบ่ได้เขียนปีแม่ลืมไหม
โอ้ค่ะ
มันสิประมาณปี61บ่แม่นปีนี่ละประมาณอยู่นี่ล่ะ
โอ้
ว่า61กับ62นี่ล่ะ
อาดเป็นจดไว้ค่ะค่ะท่านผู้ชมนี่มัน67ค่ะ
บาดนี้มาวันที่30ธันวาปี61เลขออก735
ค่ะ
867โตเดียวกันเป๊ะกับงวดนี้
อื
ข้างล่างออก02
ม ค่ะ
ข้างล่างออก02เลขตัวประกบมันมี031แล้วก็884ไอ้นี่เลขตัวประกบหลุด
โอ้ ค่ะ
งวดต่อมาเลขมาออก097ข้างล่างออก ข้างล่างออก65เนี่ย
65
บาทนี้ มาวันที่16มีข้อปี 65บาทเนี่ยปี65นี่ใกล้ๆเข้าเนี่ย
ค่ะ
เลขออก
โอ้
น้ำเสียก็สิจำได้อยู่ดอกจุดนี่
<laughs> ลืม
เลขออก737
อ๋อ
867
ค่ะ 737
ข้างล่างออก30ข้างล่างออก30เลขตัวประกบมันมี9
73
989
ค่ะ
กับ985
อืม
เลขมาออก618ข้างล่างออก10เลขบ่ขาดศูนย์จักเทียได้น้ำเสีย
ป๊าด ข้อมูลแน่นมากค่ะท่านผู้ชม
บาดนี้ข้าเจ้าก็ให้9กับ0 9กับ0ระหว่าง9กับ0เท่าสิตัดตัวใดตัดที่เสียดายน้องเนี่ย
9กับ0ติพ่อ
เนี่ย
อืม
แต่ว่าเลขนี้ ที่พ่อไล่สู่ฟังมัน4งวดที่มันออกเลขตัวเดียวกันมันก็บ่เคยหลุดศูนย์จักเที่ย
ค่ะ
แต่ว่าเก้าบ่มี เก้าโอ้มีเก้าอยู่จักงวดวะ มีเก้าอยู่งวดเดียว โอ้สองงวดมีเก้าอยู่สองงวด
ศูนย์หลายกว่าเก่าหั่นบ่พ่อ
แต่ว่า หกหลายกว่า หกนี่สิติดหกอยู่สามงวด
อืม ติดสามงวด
สิติดหกอยู่สามงวด
ค่ะ
แล้วก็ติดศูนย์นี่ทุกงวด
อืม
บ่บนกะล่าง
ค่ะ เอาศูนย์ก่อนเนาะพ่อ
เอาศูนย์
ศูนย์นี่ ประกบได้ตัวใดพ่อบาดนี้
คันศูนย์นี่
บนล่างเด้อพ่อนี่
คันศูนย์เนี่ย เอา08
08ค่ะ
กับ07สักวันเอาสองคู่เท่านี้
ศูนย์ อ๋อ
มันบ่ทันได้ชัดเจนให้มันชัดเจนก่อนให้มันจ่อมือเข้ามา
ค่ะ
ตัวนี้ก่อน
อืมค่ะ
พ่อก็วิเคราะห์อยู่ตลอดได้บ่นว่า บ่แม่นว่าวิเคราะห์บ่นว่าบ่วิเคราะห์แล้ว หนึ่งคันเฮาบ่ได้ไล่เฮาบ่ได้หยังจังซี่เฮาจับเลขเฮาสิไปจับมั่วตัวบ่ได้เพราะว่า
ค่ะ
หนึ่งคันมันหลุดแล้วเขาเจ้าก็บ่อยากฟังเฮาบ่อยากเสียนะ
ค่ะ
คือไอ้พ่อนี่เว้าก็เว้านำเสียพ่อมาปล่อย
เออ ค่ะ
เลขใน YouTube นี่
ค่ะ
มาปล่อยเลขช่องน้ำเสีย
ค่ะ
หนักใจก็เฮ็ดซื้อเจ้าของเนี่ย
<laughs>
เฮ็ดซื้อเจ้าของนี่โอ้ยมันสบายใจได้ผิวก้อยๆไปเอาตัวนั่นตัวนี้รวดเรียกออกมาก็โป๊ะรวด
<laughs> อันนี้ทั้งคันผิดก็โดนเนาะพ่อ
โอ้ยเรียกแล้วเรียกอีกเรียกแล้วเรียกอีก
ค่ะ คันถือก็ดีไปอีกเนาะพ่อโอ้ยค่ะ
แม่น ต้องวิเคราะห์ครับแต่เดี๋ยวว่าบ่วิเคราะห์เด้
ค่ะ
บาดนี้ พ่อว่านี่หาเก้าหลุดนี่แปดต้องเลียนมาแทนเลย
อืม
เพราะว่า7กับ6มันดับบนเนี่ย
7กับ6
สายของพ่อเขาเว่ามาสู่ฟังดอก
ค่ะ
เพราะว่า6กับ7ดับบน
6กับ7มันดับบน
ว่าแต่ว่าอันของน้ำเสียนจักสิดับบ่ดับพ่อบ่รู้แต่ว่าใจของพ่อเนี่ย เขาบอกมาวังแรกนี่ล่ะว่า6กับ7นี่ดับบนว่าซั่น
04นี่คือบ่พ่อ
โอ้04คันซื้อก็ซื้อหน่อยๆซะน้ำเสียอย่าไปซื้อหลายก็
โอ้ค่ะ
04 09เนี่ยคันผู้ใดมักอีดีใจสิขาดว่ากันก็ซื้อหน่อยๆก็อย่าซื้อหลายก็
04 0 09เพิ่นเว้าแต่ต่องวดพุ่นเด้อค่ะว่าอย่าไปซื้อใส่กันค่ะ
เออ
09ได้สองคู่ไปก่อน
เลขคันผู้ใดมักขานี่ซื้อใส่สองได้เด้อ เด็ก
ค่ะ
เออมักขานี่ซื้อใส่สองได้
เอาประกบสองคู่ไว้ก่อนนั่นว่าพ่อเดี๋ยวนี้
ว่าไอ้ที่พ่อประกบให้อะคันศูนย์นี่ เอา
08 07
ก็08 07แค่นี้ล่ะ
แค่นี้ พ่อ อันเลขเด่นเฮาที่ว่าสูตรที่ว่าว่าหันนี่448งวดนี้เฮาได้852
852
ค่ะ05บ่ได้บ่พ่อ
8852 เดี๋ยวให้พ่อไล่ก่อน
โอ
มัน้ไล่ไปบ่ทันนอดแหม
ค่ะ เอาพ่อ
เดี๋ยวมันต้องก่อนเลขออกสองมื้อนี่แมันตั้งได้กระทันอยู่ดอก
อ๋อค่ะ แต่ว่ามันก็ยังหลายมื้ออยู่เนาะพ่อ
ก็
ค่ะ
เอามันคักรถ
สายเลขสายน้ำเสียก็ถ่ายอยู่เด้อพ่อ
แต่ว่าเว้าพื้น คันแม่นพ่อมักติดศูนย์ได้พ่อมักอยู่สามคู่เด้
นั่นตัวไหนอีกพ่อ
พ่อมัก08กับ02
นั่น02เกินค่ะท่านผู้ชม
โอ้ไอ้2020
20
แล้วก็10
10ไปได้ส่ำนี้เนาะพ่อ
แต่ว่าคันนักก็นักไปพี่แล้วบัก08พี่แล้ว
ค่ะ บนล่าง อันพ่อ11คู่บนล่าง FC เพิ่นถ่ายอยู่ดิพ่ออีกจัก3มื้อ4มื้อได้บ่พ่อ
เออเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวพ่อส่งให้
ได้ค่ะแต่ว่าพ่อน้ำเชี่ยอยากถามพ่อมื้อสุดท้ายนั่น อันใดมาแต่ไสส่งให้น้ำเชี่ย82นี่พ่อ
เอาเลขกัน เลขที่เขาเจ้าส่งให้แล้ว
โอ้ที่ว่าส่งมื้อเลขออกนั่นบ่พ่อ
เมียน
ปัดเฮาเอามา
บาดนี้
ลงมาขึ้นเวทีปัดหลุดเนาะพ่อ
เลขนะมันเผลอบ่ได้นี่น้ำเสียคันเผลอกับแม่นานตั้งซี่แล้วลวดนะ
โอ้ อืม
บาดนี้ เลขเขาให้มาหัน เลขเขาให้มาหันไอ้ 82แม่นบ่
แม่นพ่อ82เลยหางเดียวค่ะ
เลขของพ่อก็ส้นแต่82 82
แม่นเลข
จับกู้อันจับกู้ได้พ่อก็จับกู้ได้อันสี่คู่แม่นบ่มันก็ติด82
แม่นพ่ออันที่ว่าเลขสายเฮาน่ะนะ2
แม่น บาดนี้อัน เลขน้ำเชี่ยก็ติด82
จ้า
บาดนี้ มันก็เป็นน้ำบุญวาสนาอยู่ได้ FC กับบ่มักเนาะกันมัน FC มักเนี่ยมันก็สิตึมรถตัว
แม่นอยู่พ่อ
เลขสี่คู่นึงเนาะ
สี่คู่บนล่าง
เออ
พ่องวดจังไดก็สิตามลองเบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าน้ำเชี่ยเคยเอามาลงแล้วมันหลุดบัดนี้งวดบ่หันก็เลยบ่ได้ลงให้โอ้82เลยค่ะท่านผู้ชม
น้ำเชี่ยเขียนไว้ก็ได้นะ
ค่ะ
เลข2กับ0เนี่ย
ค่ะ
2กับ0หลุดเนี่ยงวดนี้
2กับ0แม่นบ่พ่อ
แม่น2กับ0
2กับ0งวดนี้
จักสิมาคู่กันบ่มาแต่ว่า2กับ0นี่
หลุดยาก
มันต้องมีตัวหนึงให้เห็นในน้ำเสีย
ค่ะ
คันแม่นพ่อคำนวณบ่ผิด
ค่ะ
ต้องมาให้เห็น2กับ0เนี่ยต้องมาให้เห็นแน่นอนเลยเพราะว่า
ค่ะ
แต่บ่รู้ว่าสิเป็นบนเป็นล่างปกตินี่ เลขซุ่มนี่หาลังเทียมันก็เดินบนหาลังเทียก็เดินล่าง
ศูนย์งวดนี้คันน้ำเชี่ยคิดไว้ในใจเด้อพ่อน้ำเชี่ยย่านมันเดินบนอยู่
จ้าซื้อท่านซื้อท่านเป็นจังได๋ก็ซื้อท่าน
<laughs> เพิ่นเลิกงานกันท่านผู้ชมเพิ่นเมีย ค่ะ
เออ
เอาพ่อน้ำเชี่ยก็สิรบกวนพ่อส่ำนี้เด้อพ่อ
จ้าจ้า
ค่ะขอบพระคุณพ่อหลายๆอยู่ดีมีแฮงสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
เอาค่ะท่านผู้ชมงวดว่าหันน้ำเชี่ยให้พ่อไปสอง ก็เลยอยากถามพ่อว่าสองนี่ควรจะไปประกบกับ ตัวใด มันสิเข้าแต้มพ่อนะ
ครับ
ค่ะ เพิ่นได้แค่สี่คู่เด้อค่ะส่วนสองคู่นี่น้ำเชี่ยขอเพิ่น แต่อยู่ในคลิปเพิ่นก็ว่ามันบ่คือดอกน้ำเชี่ยบ่อย่าเอาเถิน น้ำเชี่ยก็คือว่าเนาะค่ะเฮาก็บ่รู้ว่าเลขตัวใดสิเข้าสิหลุดเนาะ
ครับ
ค่ะก็เลยขอเพิ่น52กับ62พี่มาเข้าอยู่พี่ค่ะ เอามาเบิ่งงวดนี้เด้อค่ะท่านผู้ชมบัดนี้ เดี๋ยว อันนี้ท่านได้ขอเพิ่นแล้วอยู่ในคลิปเพิ่นท่านได้
11 คู่บนล่าง
แม่นดิเฒ่า
แม่น บ่หลุดต่อเนื่องนี่
บัดนี้เข้าดิ นี่ค่ะท่านผู้ชมศูนย์ตัวเดียว ศูนย์ ศูนย์บนรางค่ะ สองตัวบนรางกะ08 07 20 10ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม ถ้ามักศูนย์นะ ค่ะ พอเพิ่นว่าคือจั่งงวดนั้นเลยเฒ่า เพิ่นวิเคราะห์ 1 กับ 2จั่งใดก็บ่หลุดเพิ่นว่า
ครับ
ดีบ่ดีกอดกันมา กอดกันอีหลีที่ออก 21 อันแหม 12 อันนะ
ครับ
งวดนี้เพิ่นว่า 2 กับ 0 งวดนี้หลุดยากเพิ่นว่า บนล่าง 2 กับ 0 ต้องมีให้เห็น อันนี้สูตรตามวิเคราะห์เพิ่นเด้อค่ะ เพิ่นบ่รู้คือกันว่าเลขสิออกตัวใดเนาะ
ครับ
เพิ่นเพียงแต่มาวิเคราะห์ให้ FC ได้เบิ่งค่ะ คือพ่อเพิ่นล่ะค่ะท่านผู้ชม บางเทื่อเพิ่นก็หนักใจเวลา FC เพิ่นคอมเมนต์บ่ดีนะ FC ก็ให้กำลังใจหลายเนาะ
ครับ
ค่ะ เซียนเพิ่นก็จิตตก น้ำเชียก็จิตตกคือกันนี่ค่ะ ท่านถืกด่าเนาะ ทุกท่านค่ะ คุยกันหลังไมค์ค่ะ ให้กำลังใจกันค่ะท่านผู้ชม เพิ่นว่าคันศูนย์นี่เฒ่า คลิปเฮาปล่อยออกไปแล้ว 0 กับ 9 นี่อย่ามาใส่กัน
90 นี่บ่แม่น
แม่น เฮาปล่อยไปแล้ว คือจั่งว่าหัน 0 กับ 4 อย่าเอามาใส่กัน นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม อันนี้บอกมา อู้ เพิ่นย้อนหลังตรงไหนเฒ่า วิเคราะห์คักดี เอาค่ะ ศูนย์ เพิ่นให้ศูนย์มา ค่ะ พ่อเพิ่นให้ 08 07 20 10 ค่ะ นี่ล่ะค่ะ ค่ะ เพิ่นให้ศูนย์มาค่ะท่านผู้ชม ค่ะ แต่ว่าพ่อเพิ่นกะ งวดนี้ว่าจั่งใด 0 กับ 2 นี่ บ่ตัวใดก็ตัวหนึ่ง ดีบ่ดีสิกอดกันมา 9 กับ 0 นี่เพิ่นก็วิเคราะห์ตั้งแต่ต่องวด เพิ่นว่าอย่าไปซื้อใส่กันเด้อค่ะท่านผู้ชม ตามสูตรเพิ่นว่าหัน FC ก็มัก 40 บัดนี้ เพิ่นก็ว่า 40 อย่าไปซื้อใส่กัน มันก็แม่นความเพิ่นอยู่ค่ะ เอา สำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อค่ะ รอเพิ่นไปก่อนก็ได้ค่ะ เพิ่นบ่ทันได้แล้ว ก็คือจั่งในคลิปเพิ่นบอกหั้นล่ะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็เมื่อยค่ะ สำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน สวัสดีค่ะ